สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มตื่นสายรีบไปให้ทันโรงเรียนเห็นเสื้อส้มๆรีบโบกขึ้นรถไปสักพักเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่กลายเป็นเรื่องราวสุดฮาที่ชาวเน็ตเข้ามาแชร์กันเป็นจำนวนมากจากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อพีรพัฒน์ได้โพสต์ภาพเหตุการณ์ลงในกลุ่ม The Sanctuary of เบียวชิบหายหลังจากที่เจ้าตัวตื่นสายและต้องรีบเดินทางไปให้ทันเรียนแต่อย่างไรก็ตามขณะนั้นได้เห็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์สวมเสื้อสีส้มคล้ายวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างจึงได้โบกเพื่อที่จะไปท่าเรือแต่อย่างไรก็ตามพอนั่งไปได้สักพักเริ่มรู้สึกเอะใจเนื่องจากชุดพี่วินแปลกๆก่อนมารู้ตัวอีกทีว่าคนขับรถจักรยานยนต์คนดังกล่าวคือคนงานก่อสร้างนั่นเองผู้ใช้ Facebook ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเรื่องตลกของวันนี้คือกูรีบไปเรียนมากเนื่องจากตื่นสายพอเห็นเสื้อสีส้มๆเลยโบกนึกว่าพี่วินพอโบกเสร็จรถก็จอดแล้วก็บอกว่าไปท่าเรือพอนั่งมาได้สักพักตกใจทำไมชุดพี่วินแปลกๆหมวกกันน็อกเหมือนไซต์ก่อสร้างจังสรุปเป็นคนงานก่อสร้างมาส่งให้ถึงที่เลยขณะเดียวกันหลังจากภาพดังกล่าวถูกโพสต์ลงในโลกออนไลน์ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแชร์เรื่องสุดฮานี้ออกไปเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ